ก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะพามาดูแคคตัสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามค่ะ เป็นความสวยงามเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ ความสวยงามนี้ก็จะอยู่ที่ลายริ้วบนตัวเขานี่แหละค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่าคลื่นสมองนะคะ เป็นแคคตัสที่มีชื่อว่าคลื่นสมองค่ะ ดอกของเขานะคะจะเป็นดอกสีออกม่วงๆนะคะ ตัวนี้นะคะที่ฝนเอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือฝนนำมากราฟนะคะ เป็นหน่อจากต้นแม่ที่ฝนนำเข้าจากจีนมานะคะ แล้วฝนก็เด็ดหน่อเขาออกมานะคะ แล้วก็นำมากราฟค่ะ นำหน่อมากราฟนะคะ หน่อของเขาเนี่ยติดง่ายมากๆเลยนะคะ นอกจากที่จะนำมากราฟนะคะ เรายังสามารถที่จะนำมาชำหน่อได้ด้วยนะคะ นี่นะคะเป็น หน่อของ คลื่นสมองนะคะ ต้นคลื่นสมองของเรานะคะ ตัวนี้นะคะฝน ได้มาเนี่ยก็ถ้าหัวไหนเล็กฝนก็จะนำมากราฟ แต่ว่าถ้าหัวไหน ที่มีขนาด ค่อนข้างใหญ่นะคะ ประมาณเซนครึ่งถึง2เซนเนี่ยนะคะ ขึ้นไปเนี่ยฝนก็จะนำมาชำหน่อนะคะ ซึ่ง เขาชำหน่อติดง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าที่บ้านเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเจ้าตัวคลื่นสมองนี่นะคะ สามารถเด็ดหน่อของเขา มาชำได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวฝนดึงรากให้ดูนะคะ ตัวนี้โอ้ เดี๋ยวนะ ดึงไม่ออกเลย ดึงไม่ออกเลย นี่ได้อยู่ โอ้โอ้รากขาด ได้ยินเสียงรากขาดเลยนะ นี่นะคะชำหน่อง่ายมาก ใช้เวลาชำหน่อนะคะ จนรากเขาออกนะคะ แค่ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เองนะคะ เขาก็ออกรากใหม่แล้วนะ นี่ค่ะ แล้วฝนก็นำมาลงปลูกนะคะ ในกระถาง แล้วก็เลี้ยงที่ในโรงเรือนค่ะ นี่ก็ถือว่าเราสามารถ ไม้จีนนะคะ เราเอาเข้ามาเนี่ย เราสามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์แยกหน่อเพิ่มจำนวนกับเราของเราเองได้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราซื้อมาต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ในไทยเรานะ แล้วกว่าจะมาเลี้ยงจนโตจนเขาออกหน่อนะคะ บางทีมันก็ช้าค่ะ ถ้าเราอยากจะทำจำนวนการซื้อไม้จีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ไม่เลวเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ฝนนำมาฝากกันค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ